สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ <coughs> One Piece Fighting Path นะฮะแล้วก็วันนี้ ถือว่าเป็นงานการอัปเดตตัวละครใหม่นะครับผมสำหรับการสุ่มผลทองนะครับผม ก็คือตัวละครตัวนี้เลยฮะผมเพิ่งจะทำกิจกรรมต่างๆเสร็จเมื่อกี้เลยนะแล้วก็มันอัปเดตพอดีนะครับผม ก็เป็นล็อบลูจินะครับผม
これが貴様の正義だ。
เป็นล็อบลูจิเวอร์ชั่น2ปี time skip แล้วก็สังกัดอยู่ CP0 นะครับผมผมไม่แน่ใจว่าเป็นหัวหน้า CP0 ด้วยหรือเปล่านะครับผม ก็ถือว่าเป็นกระสอบทรายประจำกลุ่มหมวกฟางอีกตัวหนึ่งสำหรับล็อบลูจินะฮะ ก็เขาจะมีบทบาทอีกทีในเกาะ โฮเค้กนะไม่ใช่เกาะโฮเค้กเกาะ เวก้าพังอะ จำชื่อเกาะไม่ได้แล้วว่าชื่อเกาะอะไรนะครับผม ก็กิจกรรมเริ่มวันนี้นะครับผมแล้วก็จะไปสิ้นสุดอีกทีวันที่12วันที่3เดือนธันวาเลยนะครับผมสำหรับล็อบลูจินะครับผม เกาะเอ็กเฮดนึกออกแล้วเกาะเอ็กเฮดนะครับผมเกาะของเวก้าพังนะด็อกเตอร์เวก้าพังนะครับผม ก็เป็นตัวละครสายสีเขียวนะฮะ ก็ไปดูกันว่า skill ของล็อบลูจิมีอะไรบ้างนะครับไป ดูซิว่าจะกดยากง่ายแค่ไหนยังไงนะฮะเพราะว่าเทียบกับตัวลูฟี่นี่ก็ซับซ้อนใช้ได้นะครับผม ไหนดูซิ
なるほど。
มี ก้าวพิบตานะครับผมใช่ป่าวะ
邪魔を。なるほど。
โอเค
なるほど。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 
ให้กูกดทีนึงยังไงวะ
なるほど。なるほど。なるほど。
ยังงงอยู่เลยคุณผู้ชม
なるほど。なるほど。なるほど。
skill มึงก็มีอยู่แค่นี้จะทำกดให้มันซับซ้อนทำไมวะ
なるほど。なるほど。
คือมันสามารถกดได้รัวๆเลยนะคุณผู้ชมสำหรับล็อบลูจินะฮะแต่ว่าผมยังไม่เข้าใจว่ามันให้กดยังไงอะไรยังไง
なるほど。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 
รอบ
なるほど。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 
ทำยังไง เดี๋ยวแป๊บนะคุณผู้ชมผมขอ ไอ้นั่นสักครู่แป๊บหนึ่งนะฮะ ผมไม่ตัดหรอกเดี๋ยวเราดูไปด้วยกันเลยใช้ translate เลยแม่งไม่ไหวแล้วเพราะว่า ไม่รู้มันจะสื่ออะไรยังไงนะครับผม อ๋อมันใช้สำหรับการไอ้นี่ เออ เขาเรียกว่าอะไรนะคุณผู้ชมเขาเรียกว่าเดินชมจันทร์นะครับผมแม่ง เรื่องจริงไม่ทำให้มันซับซ้อนหรอกชิบหาย โอ้โหเฮียยากเหมือนกันแล้วเนี่ย อ๋อต้องใช้เดินชมจันทร์คู่กับการไอ้นั่นนะครับผมใช้เดินชมจันทร์คู่กับการโจมตีแบบคอมโบนะครับผม ไอ้เหี้ยว่าลูฟี่ยากนะมึงนี่น่ารำคาญยิ่งกว่านะครับผม เอาซิต่อไปมันให้ทำอะไรต่อ Secret Ultimate โอ้ Secret Ultimate เหรอแล้วกูจะรู้ไหมมันแปลง โอ้ใช้ท่าโจมตีพื้นฐานคุณผู้ชมแล้วก็มันจะแปลงร่างให้อัตโนมัตินะฮะ ก็ถ้าเทียบกับการแปลงร่างอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็โอเคในระดับหนึ่งนะเพราะว่า ของลูฟี่อ่ะมันแปลงร่างโดยใช้เกียร์เนี่ยแม่งซับซ้อนยิ่งกว่านะครับผม
邪魔だ。楽しませよ。黙れ。
โอเคต่อมาก็ แม่งยุ่งยากพอๆกับลูฟี่เลยคุณผู้ชมแต่ว่ามันก็พอเข้าใจได้ว่ามันไม่ได้กดซับซ้อนเหมือนกับตัวของลูฟี่โอนิงาชิมะเท่าไหร่นะฮะแต่ว่า ต้องเข้าใจแหละว่าล็อบลุจิมันก็มีพัฒนาการของมันโดยการใช้ผลตื่นได้นะครับผม แต่ว่าถามว่ามันซับซ้อนไหมมันก็ซับซ้อนในระดับหนึ่งนะฮะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงขาววายุ ปืนใหญ่หกราชันไว้ละมึง โอ้ย โอ้ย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  มาโจมตีเลย เออ มา จะตายได้ลูฟี่ไอ้เหี้ยกูยังไม่ใช้ท่าใหญ่เลย มาเร็วตีแล้วเออนั่นแหละ
決して許さん。
ดูท่าใหญ่ด้วยกันฮะ
強くなったのは何もお前だけじゃない。
เรียบร้อย
政府内の問題だ。
ก็ถือว่ามันกดยากใช้ได้นะคุณผู้ชม เพราะว่า ถ้าส่วนใหญ่ร็อบลุจิอ่ะมันจะเป็นท่ากายภาพเหมือนกับลูฟี่แหละ แต่ว่ามันไปซับซ้อนตรงที่ว่าจะต้องกดท่านี้ผสมกับท่านั้นเพื่อให้เกิดเงื่อนไข
これが貴様の正義。
ในการที่จะปลดล็อก ท่าต่างๆนะครับผม ก็เวลาใช้งานจริงอะไรเงี้ยผมว่ามันก็คงไม่ได้กดยากอะไรขนาดนั้นสำหรับร็อบลุจินะครับผม โอเค ก็ ล็อกอิน 10 วันนะครับผมก็ดูเหมือนว่าจะได้หนังสือในการช่วยสุ่มตัวละครของร็อบลุจินะฮะ ก็ล็อกอิน 10 วันนะครับผม โอเค เราไปดูโหมดในเรื่องกันว่าบังคับยากง่ายยังไงนะฮะ เพราะว่าอย่างที่บอกแหละว่าเป็นธรรมเนียมของเราอยู่แล้ว เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไอ้ปุ่มอะไรมันกดรัวๆวะ เอ๊ะ โอเค ดูซิร็อบลุจิ ว่าเวอร์ชัน AI บังคับเป็นยังไงบ้างนะครับ
最大六王
โหเป็นไง แม่งแป๊บเดียวแปลงร่างเป็น ร่างไฮบริดแล้ว
眼オーレン。
โอ้ยยังไม่โคตรโหดเลย มันก็สวยดีนะคุณผู้ชม เพราะว่า ร่างเสือดาวผลตื่นเนี่ย มันก็ทำให้เหมือนกับ คล้ายๆร่างเทพนิกะของลูฟี่นะครับผม แต่ว่าในเกมนี้เนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยเทพนิกะออกมานะฮะ
そうか、よくわかる。
โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับการนำเสนอร็อบลุจิในเวอร์ชั่น 2 ปีต่อมานะครับผม ก็สังกัดอยู่ CP0 นะครับผม น่าจะเป็นหัวหน้า หน่วย CP0 ด้วยแล้วนะครับผมสำหรับร็อบลุจินะฮะ ก็กิจกรรมเริ่มวันนี้วันที่ 23 ตุลา แล้วก็จะไปสิ้นสุดอีกทีวันที่ 3 ธันวานะครับผม ก็ ใครที่มีผลทองพอสมควรก็มาจับจองได้นะฮะสำหรับตัวร็อบลุจินะครับผม เพราะว่า เอาตามความรู้สึกผมอะผมรู้สึกว่า เขาก็ โอเคในระดับหนึ่งนะครับผมสำหรับการคอมโบต่างๆนะครับผม แล้วก็ใครที่ชอบร็อบลุจิเป็นทุนเดิมแล้วเนี่ยก็ไม่น่าพลาดนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะ โอเค ก็คงจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอบคุณสำหรับการติดตามฮะ หวังว่าจะชอบและสนุกกัน ก็ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ มันเป็นอะไรวะเฮ้ย มันชอบกดเองอะไรเองนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามฮะหวังว่าจะชอบและสนุกกัน ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับผม โอเค ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอตัวลาไปก่อนฮะ สวัสดีครับ